สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มีราศีกัน กันมังกร กันมังกร มีน กรกฎ กันมังกร มีน กรกฎ เป็นนักวางแผน เป็นนักคิด เป็นคนที่ มีเป้าหมายในชีวิต ที่ค่อนข้างชัดเจน รู้ว่าตัวเองชอบอะไร อยากทำอะไร เป็นคนฉลาดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแรงผลักดันสูง อาจจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานหน่อย มีความทะเยอทะยาน มีความฝันน่ะนะคะ แล้วก็มี passion ในสิ่งต่างๆ เรียกว่ามีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ไม่ได้แค่คิดอย่างเดียวด้วย แต่คนคนนี้จะลงมือทำ แต่เขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่บุ่มบ่าม ไม่ใช่คนที่ทำอะไรแบบไม่มีแบบแผน เขาจะมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน แล้วค่อนข้างที่จะ ใจเย็น แต่จังหวะที่ต้องลุก จังหวะที่ ต้องรีบ เขาก็รีบเหมือนกันนะ ตัวเขาอ่ะอาจจะมีความลึกลับซับซ้อนนะคะ เข้าถึงยากหน่อย ในบางครั้งในบางมุม แต่บางครั้งบางทีอ่ะคุณจะรู้สึกว่า ถ้ารู้จักแรกๆแบบรู้จักเผินๆอ่ะเขาดูเปิดเผยนะ เขาดูเข้าถึงง่ายนะ เขาดูแบบสดใสนะ แต่พอรู้จักมากขึ้น สนิทกันมากขึ้นอ่ะ คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า เขามีพื้นที่ส่วนตัว หรือเขาเริ่มมีอะไรที่คาดเดายาก หรือเข้าถึงยากนะคะ มุมน่ารักเขาก็มี แต่มุมที่เข้าถึงยากเขาก็มีเหมือนกัน มีเหมือนเป็นคนเหมือนคนสองบุคลิกอะนะคะ คุณกับเขาอาจจะ เป็นคนคุยกันมาก่อน เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ หรือเป็นเพื่อนเก่าของคุณ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วอะนะคะ ไม่ใช่คนใหม่ๆนะ คนนี้ไม่ใช่คนใหม่ๆในชีวิตคุณนะ มีความผูกพันกันค่อนข้างเยอะ เรา มีความรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ยาวนานอะหลักปีขึ้นไปอะค่ะ คือ ต่อให้เป็นคนคุยหรือไม่มีสถานะที่ชัดเจน แต่คุณก็รู้จักกันมานานเป็นหลักปี หรือคุยกันมานานเป็นปีอะ <laughs> บางคนถามใครจะไปคุยขนาดนั้น มีนะ มีคุยแบบยาวเป็นหลักปีแบบเนี้ย7 ปียังเคยมีเลย มีลูกดวงบางคน <laughs> บอกว่าคุยกันมา7 ปีแล้ว แต่ยังไม่มีสถานะแบบ คุยอะไรกันนักหนา7 ปี <laughs> นะ คุณสองคนมีความผูกพันกันแหละ ในระดับที่ค่อนข้างลึก ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เนี่ยเราถึงมองว่ามันไม่ใช่เพิ่งรู้จักกัน ไม่ใช่แค่ผิวเผินน่ะ มันรู้จักกันมาระยะยาวเลยอะ ถ้าไม่ได้คุยกันแบบจริงๆจังๆ ก็อาจจะแบบเคยเห็นหน้าค่าตากันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในสังคมหรือแวดวงเดียวกัน รู้จักกันมานาน แต่ก็อาจจะเพิ่งมาคุยทำความรู้จักกันแบบจริงๆจังๆในช่วงหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ บางคนรู้จักกัน ถึงครอบครัวด้วยซ้ำแบบว่าคุณรู้จักครอบครัวเขา เขารู้จักครอบครัวคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือสองครอบครัวรู้จักกัน ก็อาจจะเป็นเหตุชักจูง ให้คุณสองคนได้มาเจอกันอย่างเงี้ยก็ได้ ความสัมพันธ์มันเหมือนจะจบ มันเหมือนจะมีจุดแตกหัก แต่มันก็ยังไม่จบ บางคน ไปไปมามา on on off off เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอย่างเงี้ยแต่มันวนลูปอะค่ะ มันไม่จบแบบจริงจัง ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะนะ ทีนี้เขาคิดถึงคุณคิดเรื่องอะไรเอ่ย คนคนนี้ เขาดูมีความลังเลอะคืออย่างนี้ ถ้าตอนนี้คุณกับเขาอะไม่ได้คุยกันนะคะ หรือห่างๆหายๆหรือมีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่ คือส่วนหนึ่งอะเขาก็มองว่าตัวเขาก็อยู่ได้แหละ แต่อีกส่วนหนึ่งอะเขาก็อยากที่จะ ลองอีกสักครั้งอะเริ่มต้นกับคุณใหม่อีกสักครั้งอะไรอย่างนี้ คือใจมันก็ยังคิดถึง ใจมันก็ยังต้องการ ก็ยังโหยหานะ แต่อีกใจหนึ่งถ้าถามว่าเขาอยู่ได้ไหม เขาก็อยู่ได้นะ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาได้นะ เขาก็ ไม่ได้แบบ ทุกข์ร้อนนะคะ ไม่ได้ทุรนทุรายอะไร เพียงแต่ว่าไอ้ความคิดถึงคุณมีไหม มีความคิดถึง แล้วก็อาจจะยังมีอะไรค้างคาใจกับคุณอยู่ นะ มีเรื่องค้างคาใจที่แบบว่า อาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่อยากจะจบหรืออยากจะ ตัดขาดกับคุณอะไรขนาดนั้นนะ อยากลองอีกสักครั้ง ในเรื่องคาใจ เรื่องคาใจคืออะไรอ่ะ โอเค เรื่องที่เขาคาใจกับคุณนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะ รู้ว่าคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งในชีวิตของเขาเลยอ่ะ แล้วคุณก็ดีกับเขามากด้วยนะคะ คุณสมบูรณ์แบบ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คุณไม่ได้มีข้อเสียหรืออะไร ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ดีตรงไหน คุณยัง ต้องเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า หรือคุณทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่หรอกไม่ใช่เลยนะคะ แต่เป็นตัวเขาเองต่างหากที่เหมือนกับว่า อาจจะยังไม่พร้อม ยังไม่ต้องการผูกมัด หรือยังไม่ได้จริงจังมากพออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกที่ เขาก็รู้สึกผิดกับคุณอะเหมือนทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง แต่ถามว่าเขาไม่ชอบคุณหรอ มันก็ไม่ใช่ไม่ชอบ เขาก็รู้สึกดีกับคุณแหละนะคะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะยัง ไม่เต็มร้อย หรือตัวเขาเองเนี่ยยังรู้สึกไม่พร้อม ตัวเขาเองอาจจะคิดมาก คิดเยอะ อาจจะใช้เหตุผลมากเกินไปนะคะ ไม่ได้ทำตามความรู้สึกอะไรมากมายอะ แต่ทำตามเหตุผล เขาชอบคุยกับคุณนะ เขาอยากคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ ไหนแล้วเขาจะทำยังไง เร็วๆนี้เขาจะทำยังไง มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมานะคะ มีโอกาสที่เขาจะโทรหา หรือว่าส่งข้อความหานะคะ แต่ว่า ทุกอย่างอ่ะมันจะแบบมีการวางแผนอ่ะ คืออาจจะ ไม่ได้แบบอยู่ๆปุบปับ ปุบปับส่งข้อความหาปุบปับโทรมา แต่มันจะมีการคิดการวางแผนเอาไว้ก่อนว่าจะคุยเรื่องอะไร อาจจะเอาเรื่องงานมาอ้าง หรือเรื่องอะไรที่มันจริงจังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันดูมีเหตุมีผลหน่อยกับการติดต่อคุณ กับการที่ทักมาหาคุณ ดูเป็นคนคิดเยอะ ดูเป็นคนเจ้าแผนการนะ คนนี้นะ เขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้เร็วๆนี้นะคะ ไม่นานหรอก บางคนก็คือ เป็นหลักวันอะ1 วัน 1 สัปดาห์นะคะ1 วัน 1 สัปดาห์ 4 วัน 4 สัปดาห์ ประมาณนี้ ช่วงกลางคืน โอกาสที่จะติดต่อมาคือช่วงกลางคืน มีโอกาสสูงกว่าช่วงกลางวัน แนวโน้มล่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ย มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่คุณสองคนต้องปรับต้องแก้ต้องจูนต้องคุยกันให้มากๆนะคะ คือมันเหมือนกับ คนนึงช้าคนนึงเร็วเห็นไหม คนนึงดูแบบ ดูเร็วมากๆเลยอีกคนนึงแบบเดี๋ยวก่อนพอก่อนยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยหรือ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบว่ามันมีอะไรที่มันไม่เท่ากันหรือมันมีความเห็นที่แตกต่างกันยังมีอะไรที่ต้องปรับต้องให้มันกลมกล่อมกว่านี้ต้องแก้ไขให้มันแบบอยู่ตรงกลางมากกว่านี้อะค่ะ มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดี Temperance คือการปรับคือการแก้ คือการ compromise ประนีประนอมอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ